คลิปนี้เป็นคลิปที่ตอบความสงสัยสำหรับบางท่านที่กำลังหันมาสนใจในการทำการเกษตร สิ่งที่ตอบข้อสงสัยในวันนี้คือความแตกต่างระหว่างปุ๋ยเคมีสองตัวที่มีสูตรใกล้เคียงกัน นั่นคือปุ๋ยเคมีสูตร สิบห้า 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 กับปุ๋ยเคมีสูตร สิบหก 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 ซึ่งหลายคนเรียกว่าปุ๋ยสูตรเสมอ ทั้งสองสูตรนี้ต่างกันอย่างไร ตัวเลขสัญลักษณ์ที่กำหนดมาบ่งบอกถึงปริมาณเนื้อปุ๋ยที่มีธาตุไนโตรเจน ฟอสฟอรัส และโพแทสเซียม ต่อน้ำหนัก หนึ่งร้อยกิโล เช่นปุ๋ยสูตร สิบหก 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 ก็จะมีเนื้อปุ๋ยไนโตรเจน สิบหก กิโล ฟอสฟอรัส สิบหก กิโล และโพแทสเซียม สิบหก กิโล ต่อน้ำหนัก หนึ่งร้อย กิโล และปุ๋ยสูตร สิบห้า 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 ก็จะมีไนโตรเจน สิบห้า ฟอสฟอรัส สิบห้า และโพแทสเซียม สิบห้า ต่อน้ำหนัก หนึ่งร้อย กิโล จุดนี้แสดงให้เห็นว่าความแตกต่างของตัวปุ๋ยก็คือปริมาณเนื้อปุ๋ยที่ไม่เท่ากัน ปุ๋ยสูตร สิบหก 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 ก็จะมีน้ำหนักรวมกัน สี่สิบแปด กิโล ส่วนปุ๋ยสูตร สิบห้า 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 ก็จะมีน้ำหนัก สี่สิบห้า กิโล แต่ปุ๋ยสูตร สิบหก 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 นั้นมักจะมีราคาสูงกว่าปุ๋ยสูตร สิบห้า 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 ผมได้ลองถามราคาปุ๋ยจากร้านขายปุ๋ย อ้างอิงจากยี่ห้อหนึ่งซึ่งมีการจำหน่ายกันอย่างแพร่หลาย ราคาในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปัจจุบันนี้สูตร สิบห้า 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 ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ส่วนปุ๋ยสูตร สิบหก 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 ก็จะมีราคา หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท จะเห็นว่าปุ๋ยสูตร สิบหก นั้นจะแพงกว่าปุ๋ยสูตร สิบห้า สามร้อย บาท สรุปได้ว่าปุ๋ยสองสูตรนี้เนี่ยความแตกต่างที่เห็นสองอย่างก็คือ หนึ่ง ปริมาณเนื้อปุ๋ย ซึ่งปุ๋ยสูตร สิบหก จะมีปริมาณเนื้อปุ๋ยที่มากกว่าสูตร สิบห้า และข้อที่สอง ราคาที่ต่างกัน สูตรปุ๋ยที่มีเนื้อปุ๋ยมากกว่าย่อมมีราคาสูงกว่าปุ๋ยที่มีเนื้อปุ๋ยที่น้อยกว่า ส่วนวิธีการนำไปใช้นั้น ควรพิจารณารายละเอียดพืชผลที่เราปลูก ว่าแต่ละช่วงของการใส่ปุ๋ยนั้น พืชต้องการใช้ปุ๋ยอะไรมากน้อย การใส่ปุ๋ยสูตรเสมอเพียงอย่างเดียวในทุกๆ ครั้งอาจจะทำให้เกิดความสูญเสียมากกว่าการใส่ปุ๋ยที่ตรงกับความต้องการของพืช ควรพิจารณาเรื่องนี้เพื่อให้เกิดความคุ้มค่าในการลงทุนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ